พามาเบิ่งสวนพริก สวนของเรา ใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์อย่า เห็นไหมอ่ะ มันมีที่อยู่แล้วมันชุ่มชื้นตรงข้างห้วย
คักร้านอีมันอันนี้มันทายยังไม่เห็นพุ่มมะอื้อพร้อม
อืม เนี่ย ที่ข้างห้วยนะ เอามาเพชรปะปูล่ะ น้ำก็ตักเอาตรงนี้ น้ำในห้วย น้ำในห้วยมันมี มันนั้น มีอันอันนั้นปุ๋ยอยู่ในห้วยอยู่แล้ว เนี่ย ปลูกพริก ฟักทองเนี่ยมะอึ มะอึ มะเพชร ตะไคร้เนี่ย
ทัว
อืมไม่ อ๋ออ๋ออย่าบ้านนั้นหอยเชอรี่อ่ะเนี่ย อุดมสมบูรณ์แค่ไหนบ้านเรา หอยเชอรี่เยอะมาก เต็มอยู่ยะเนี่ยเนี่ยหอยเชอรี่ทั้งหมดยะ เอานี่แหละอืมหมายหอยเชอรี่ทั้งหมดเนี่ย คดแล้วก็น้ำไปจ้ากใช้ได้ปะนี้
กระจากใช้ขุมอื่นได้ละ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่ละวันเราก็มีว่าไอ้ตรงไหนที่ว่างแล้วก็หาอะไรมาเสียบใส่ก็เสียบ นี่ไง ผักคะมุง มะอื้อ มื้อละหลุมสองหลุมกะ ข้าวเดี๋ยวก็เต็มนะ เต็มข้างเฮิน นี่
มาโหนี่คือว่ามทัว
พี่สาวมาช่วยดูแลทุกวัน แล้วโทรอ่ะบาน
ฮะ
มาโทร
เออ
โอ้ยงานมามาโทรอย่างมาโทรมาโทรนั้นมาโทรนั้น มาโทรบ้านเฮามาโทรไล่มาโทรโห ผักคะ หัวสิไข่มะพริกมะอื้อ มาเดี๋ยวมาโทรใหญ่สีไทยมาท่ามาเบิ่ง ใหญ่อุดมสมบูรณ์ หมู่บ้านเนี่ยอันนั้น หอยเชอรี่มันหลายโพด กินน้ำบวาดบไหวหอยเชอรี่นะคือจะอยู่กรุงเทพเขา อยู่กรุงเทพเขาขายราคาโลละหกสิบเจ็ดสิบเนาะอยู่นี่นะโอ้โหหอยเชอรี่มันกินทุกอย่าง กินต้นข้าวกินอะไร บลู สมุน อีบูอีพิง นี่นะคะ อย่ากินอย่างกระปูเอา ปูเอาก็ได้กินละ เอาเร็วเร็ว เร็ว ยืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยสิคุณห่วย เอามาเร็วๆฝากฝากกดติดตามช่องน้องฟิลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้ว เทปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องน้องฟิลิปด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเรา สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บูพิงนั่งนั่งนั่งลงนะเมย์สวัสดีครับเมย์บลูสวัสดีบลูนะเห็นไหมอีบูนะนั่งเห็นไหม อืม เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะคะ นะ พี่สาวมาช่วยเราปลูกฮะฮะ
มันมันใหญ่มันสีแพร่เต็มบดนี่
อืมถ้าเบิ่งเด้อบัดมาอื้อนะสะพานเนี่ยก็ใช้คนมาหือ ก็ใช้หมอยาวมาหือก่อนสะพานเนี่ย เนี่ย มันโดนทั้งลมทั้งแดด เปื่อยหมด สวนผักเล็กๆของเรานะคะ นี่บุ๋ยพิงค์